สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะตัวปิดประตูอัตโนมัตินะครับ ผมแกะแล้วนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ให้อุปกรณ์มาครบนะครับ หกเหลี่ยมน็อตนะครับ วัสดุนะครับเหมือนจะเป็นสแตนเลสนะ แต่เจอกับแม่เหล็ก ดูดตึกดูดตึกครับ นี่ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อ ภาษาจีนครับอ่านไม่ออก นะครับ ก็เดี๋ยว จะมาติดตั้ง นะครับ กับประตูนี้ นะครับ พอดีติด นะครับติด ก็คงจะได้แค่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวมาติดตั้งนะครับเดี๋ยวมาชมรีวิวกันต่อเดี๋ยวผมขออนุญาตไปติดตั้งก่อน ก็ไม่น่ายากครับไขน็อต4ตัว นะครับ ครับเดี๋ยว มาดูกัน ครับก็ตอนนี้ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเย็ดน็อต นะครับ4ตัว แล้วก็ ตัวนี้ผมกะไม่ไขน็อตนะครับ เดี๋ยวเอากาวสองหน้าแบบบางแปะไปเลย นะครับเดี๋ยวจะตัวนี้แทนเข้าไป ครับก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้ผมใช้กาวอีกเนาะ แตะ ครับเดี๋ยวก็ จะลองเปิดดูนะครับ นี่ครับ ก็เปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ บ้านผมเด็กๆเยอะครับ บางทีเปิดประตูแล้วไม่ยอมปิดกัน นะครับ สมมติเปิดมาปุ๊บนะครับ นี่ครับ แต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้า เปิดออกมาสุดๆแล้วปล่อยให้มัน ปิดไปเองมันจะดัง นะครับมันจะไม่ ค่อยๆปิด นะครับ มันจะไม่ค่อยๆปิด ปึ๊บ เนี่ยมันจะปิดดัง เนี่ยครับมันแรงนะครับมันดึงแรงอยู่เหมือนกัน มันผลักแรงเหมือนกันนะครับ ก็ พอใช้งานได้ครับประมาณนี้ นะขอบคุณที่รับชมครับผม